ครับที่นี่ก็คือคำชะโนดนะครับ ที่โด่งดังในภาคอีสานนะครับอันนี้เราจะ กำลังจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่า ไปดูกันครับ นี่นะครับที่นี่คือเป็นที่สักการะบูชาของปู่ศรีสุทโธและคุณย่าศรีปทุมมานะครับเป็นที่ขอพรนะครับ ตรงนี้มานั่งขอพรแล้วก็ถวาย บายสีแก่ท่านแล้วก็ ขอพรในสิ่งที่เราต้องการนะครับ เราจะได้มีความสุข นะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันดูนะครับ ไปดูต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ ไปดูกันครับ ที่ด้านหลังผมนะครับ คือต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ ที่ล่ำลือกัน นี่นะครับและข้างล่างนี่คือเป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะนะครับ ที่นี่ ดูครับกำลังดกอยู่เลยครับตรงนี้
ไหน
ครับ ที่นี่ที่เราเห็นที่เราเดินอยู่นะครับ ตรงนี้มันเป็นที่เกาะลอยนะครับ ที่ว่า ลอยเหนือขึ้นมาจากน้ำนะครับก็คือ เป็นเกาะเกาะเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ
ต้นมะเดื่อ
เนี่ยครับต้นมะเดื่อ มากมายไปด้วยต้นมะเดื่อนะครับ ที่อายุมากที่สุด ร้อยปีแล้วครับ นี่
ต้นนี้กี่ปีแล้ว
และทีนี้ในต้นในป่านี้ก็จะมีต้นสูงยาว มือกับต้นหมากครับแต่ใบเป็นเหมือนแบบกับใบตาลนะครับแต่นี้ ดูครับ ชะโนดนะครับ ต้นเรียวยาวสูงเหมือนกับต้นตาลเอ้ยต้นหมากครับแต่ใบเหมือนกับใบตาลนะครับ
คล้ายๆพญานาค
และที่เราเดินนี่คือเป็นแพครับเป็น เป็นทางเดินที่ทำขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้ เดินดูรอบๆนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นน้ำนะครับ ทีนี้เราก็เดินมาถึงบ่อศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดูครับ ครับทีนี้ก็ นี่ก็เป็นที่สิ้นสุดกันนะครับสำหรับทริปนี้นะครับไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าปทุมมานะครับอันนี้ก็เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันไปด้านหน้ากันนะครับ โอกาสหน้าทริปหน้าอย่าลืมชมกันนะครับสวัสดีครับ